ช่วงเวลาจากนี้ไป ขอเชิญรับฟังรายการ ทิดบ้วนชวนคุยยามเย็น สนับสนุนโดยบริษัทสหายเกษตรจำกัด เครื่องหมายตราปิรามิดยึดมั่นคุณภาพ มั่นคงคุณธรรม
เฟสตริลอน ธาตุอาหารเสริมเข้มข้นสูตรคีเลตจำเป็นมากสำหรับต้นพืช เฟสตริลอน ธาตุอาหารเสริมเข้มข้นอัตราการใช้น้อยฉีดพ่นให้กินทางใบ พืชผัก ไม้ผลต้นข้าวดูดซึมกินไวได้ผลผลิตสูงคุณภาพสวย เฟสตริลอนธาตุอาหารเสริมสูตรคีเลต
จากบริษัทสหายเกษตรจำกัด
ปุ๋ยตราปิรามิด ปุ๋ยตราปิรามิดธาตุอาหารพืชคุณภาพ นาข้าวพืชไร่ไม้ผลไม้ดอกไม้ประดับ เติบโตงอกงามสมใจเมื่อใช้ปุ๋ยตราปิรามิด ปุ๋ยตราปิรามิดเพิ่มพูนผลผลิตพิชิตความหิวโหยของพืช เกษตรกรไทยทั่วทุกทิศใช้ปุ๋ยตราปิรามิดธาตุอาหารพืชคุณภาพของสหายเกษตร
ท่านผู้ฟังแฟนๆรายการที่เคารพครับท่านกำลังฟังทิดบ้วนบางประมา อดิศักดิ์บ้วนกียาพันธ์นะครับผมคุยให้ท่านฟัง ในวันนี้เรื่องเกี่ยวกับสรุปสภาวะอากาศโลกตั้งแต่สหรัฐอเมริกาอินเดีย จีนแล้วก็เกาหลีใต้ซึ่งมีผู้คนของไทยนั้นไปสูญเสียชีวิต ทีนี้เรื่องของสภาพลมฟ้าอากาศนั้นมันส่งผลกระทบ ต่อผู้คน ที่อาศัยอยู่ในโลกนี้ ไม่ละเว้นแม้แต่ประเทศไทยของเราก็ได้รับผลกระทบหลายพื้นที่ก็เตรียมการนะฮะที่จะ รองรับน้ำ เพื่อที่จะให้น้ำไหลเข้าเขื่อนเพราะตอนนี้ปริมาณน้ำในเขื่อนหลังจากที่เราเจอแล้งช่วงต้นฤดูฝนก็น้ำท่าก็ไม่ค่อยพอเพียงแต่เราก็กลัว ว่าปลายปีกลัวฝนจะมากระหน่ำแบบมากระจุกไม่กระจาย นะครับ ทีนี้ก็แล้วแต่ที่ของแต่ละคนนะครับบางคนก็พอฝนตกลงมาหน่อยน้ำก็ท่วมก็ขังก็อยู่ไม่ได้ ผมจำได้ว่าเมื่อปี 2554 ปีที่น้ำท่วมหนักที่กรุงเทพ ชนิดที่เรียกว่า วิภาวดีรังสิตนั้น เปลี่ยนจากถนนวิภาวดี กลายเป็นคลองวิภาวดี บ้านผมนั้นอยู่ข้างเกษตรบางเขน เวลาผมจะไปบ้านที่กรุงเทพ ผมต้องนั่งรถจากนครปฐม แล้วก็วิ่งไปที่ วัดพระประโทน แล้วก็เลี้ยวขวาออกนู่นบ้านแพ้ว ไปทะลุพระรามสอง จากพระรามสองก็วิ่งตรงดิ่งขึ้นไป นะทางด่วน แล้วก็ไปลงจอดรถแถววัดเสมียนนารี จากนั้นจึงเดินข้ามสะพาน ปกติเป็นสะพานคนเดินข้ามถนน แต่เราอาศัยเดินมองลงไปนั้น โอ้เป็นภาพประวัติศาสตร์จริงๆ คือเห็นถนนน้ำเจิ่งนองไปหมด นะครับและก็เดินลุยน้ำ จากวิภาวดี 42 ลากเรือยาง มีสุนัขตัวน้อยสมัยนั้นคุณโกโก้ยังอยู่กับผมอยู่ นะเป็นสุนัขที่ผมเลี้ยงไว้ ลากเดินลุยน้ำเข้าไปหลายกิโล กว่าจะถึงบ้าน โชคดีว่าที่บ้าน นะพื้นบ้านนะน้ำไม่ท่วมเพราะว่าเผอิญเป็นทาวน์เฮาส์ที่เขายก step ขึ้นมาประมาณ50 เซนนะ ก็เลยไม่ท่วมตัวบ้านแต่รอบบ้านน้ำท่วมหมด ผมไปเล่นน้ำ เอาเรือยางไปเล่นน้ำในซอยท่านผู้หญิงพหล และก็ ไปเล่นน้ำอยู่แถวสามแยกเกษตร สี่แยกเกษตรตอนหลังเป็นสี่แยกแล้ว แต่น้ำมันไม่ลงอุโมงค์นะ น้ำไม่ลงอุโมงค์แต่รอบๆเนี่ยท่วมหมด เพราะฉะนั้น ตอนนั้นก็ที่ที่คนหากันมากก็คือว่าจะไปอยู่อาศัยที่ไหนที่น้ำไม่ท่วม ก็ปรากฏว่า คนก็แห่กันมา แถวแถว มหาวิทยาลัยเกษตรศาสตร์กำแพงแสน ซึ่งถือว่าเป็นพื้นที่น้ำไม่ท่วม เพราะว่าตรงนี้มีหน่วยงานคือ โรงเรียนการบินกำแพงแสน แล้วก็มีมหาวิทยาลัยเกษตรศาสตร์ที่อำเภอกำแพงแสน นะครับเพราะฉะนั้นพื้นที่ตรงนี้น้ำไม่ท่วมครับ แหมแล้วก็พูดถึงที่นี่ ปรากฏว่าเมื่อเร็วๆนี้ ก็มีพรรคพวกกัน เขาก็บอกว่าอาจารย์ ช่วยประกาศให้ผมหน่อย นะฮะแล้วก็ บอกว่ามีอะไรหรือ เขาบอกว่าเขามีที่อยู่ติดกับมหาวิทยาลัยเกษตรศาสตร์เลย อยู่ข้างมหาวิทยาลัยเกษตรศาสตร์ด้านกิโลเมตร 29 นะฮะตรงนั้นเขาเรียกว่าถนนจันทรุเบกษา นะครับเขามีที่เยอะครับ แต่เขาบอกว่าเวลาเนี้ยเขาอายุเยอะแล้ว เขาอยากจะตัดที่ดินของเขาแบ่งขาย 20 ไร่ ข้างถนน นะข้างมหาวิทยาลัยเกษตรศาสตร์ที่กำแพงแสน และเป็นที่น้ำไม่ท่วมครับถมที่ไว้แล้วเรียบร้อยดี ผมยังนึกบอกเขาแล้วบอกโอ้ก็เสียดายเหมือนกันนะที่จะต้องขายไปแต่เอาละเพื่อให้ชีวิตเราอยู่แบบสบายๆเราก็ไม่ต้องไป เสียดาย เขาก็ประกาศขาย นะฮะผมถามว่าแล้วจะให้ติดต่อยังไง เขาก็บอกหมายเลขมาด้วยนะครับ หมายเลขโทรศัพท์นะฮะ 081 859 2872 081 859 2872 นะครับอ้าวก็คุยกันเลยครับ นะผมไม่ได้เกี่ยวข้องด้วยแค่ช่วยให้ท่านคนขายอยากขายคนซื้อ อยากได้ที่แม้แล้วที่ตรงนี้นะ ถ้าผมเป็นเจ้าของห้างใหญ่ๆนะ จะเป็นแมคโครโลตัสบิ๊กซีโกลบอลเฮาส์หรือจะเป็นห้าง อย่าง โรบินสันหรืออะไรอย่างเงี้ยนะฮะ ถ้าเป็นผมแล้วผมจะรีบมาซื้อเลย เพราะอะไรครับ มันพื้นที่ตรงนี้มันดีจริงๆอันนี้ไม่ใช่เพื่อนกันเลยมาเชียร์นะ เพราะว่าผมเองเนี่ยปรารถนาจะมีที่แถวนี้ไม่มีครับ สมมติวิ่งรถใครเคยมาที่เกษตรศาสตร์แล้วก็ เคย มาดูต้นชมพูพันทิพย์ ดอกชมพูพันทิพย์บาน นั่นแหละครับถนนเส้นนั้น วิ่งตรงมานะ ข้างหนึ่งมันจะไปออกถนนไปพระแท่นแต่อีกด้านหนึ่งเนี่ยเขาเรียกถนนจันทรุเบกษาวิ่งตรงมาเลย พอออก ประตูข้างของมหาวิทยาลัยปั๊บเลี้ยวขวามาประมาณสักนิดเดียว นะ ก็ถึงที่แปลงนี้แล้วที่เนี่ย ติด ถนนดำเลยนะคำว่าติดถนนดำคือติดถนนจันทรุเบกษาเลยแม้ผมยังบอกว่า ทำไม แต่ผมก็บอกเขาไปนะบอกว่าเนี่ยนอกจากให้ผมมาช่วยประกาศแล้วเนี่ย ทำไมไม่หาคนไปติดต่อห้างดังๆ หรือแม้กระทั่งคนที่ มีความประสงค์ จะจัดสรรที่ดิน ปลูกบ้านที่อยู่อาศัยเพราะว่าลำพังบุคลากรของมหาวิทยาลัยบุคลากรที่ โรงเรียนการบิน แล้วก็ที่กำแพงแสนเนี่ยนะครับ น้ำไม่ท่วม เป็นที่ดีมากเลย นะฮะแต่ว่าถ้าที่มันแบบนี้เนี่ย จริงๆก็เพาะปลูกได้ แต่ นะฮะมันเหมาะที่จะทำธุรกิจเพราะฉะนั้นวันนี้ถ้าใครสนใจนะครับ ก็ช่วยกัน ไปบอกกล่าวต่อๆกันไปด้วยแล้วท่านไปติดต่อกันเองท่านจะไปได้ในน่งในหน้าอะไรกันก็เชิญนะครับ นะ081 859 2872ผมก็จำได้แต่ชื่อเดิมเขาชื่อคุณสถิต แต่ชื่อใหม่รู้สึกจะชื่อคุณไตรสิทธิ์หรือไงเนี่ยนะฮะเพราะจำชื่อเขาไม่ได้แล้วนี่ก็เป็นคนที่รู้จักคุ้นเคยกัน ก็บอกว่าอาจารย์กว้างขวาง เผื่อใครเขาอยากได้ที่ตอนนี้ผมก็อยากขายที่แล้ว ส่วนเรื่องราคานั้นก็ไปตกลงกันเองนะครับ อันนี้ก็ไม่แน่นะเพราะว่าอะไรบางคนเนี่ยเป็นคนที่มีเงินทองเยอะแยะ แล้วระยะนี้เขาเรียกว่า เป็นระยะลงทุน คือช่วงรอยต่อ นะช่วงรอยต่อระหว่างที่จะมีรัฐบาลไม่มีรัฐบาลเนี่ย นะฮะแล้วก็เศรษฐกิจก็ไม่อยู่ในเกณฑ์ดีนัก นะครับ หลายคนก็มีเงิน ก็ลงทุนโดยการซื้อที่ครับ พอซื้อที่ ท่านเคยเห็นที่แปลงไหนราคาตกไหม ไม่มีนะครับ ที่ไม่มีราคาตก นี่ถ้าเป็นเกษตรกรชาวไร่ชาวนานั้น ผมก็บอกว่าพยายามรักษาที่ดินไว้ นะฮะแต่ ถ้ามันมีความจำเป็น ก็แบ่งขายเหมือนเนี่ย เหมือนท่านเนี้ย ผมก็บอกว่า ถ้ามีความจำเป็น ก็แบ่งขายเขาก็ตัดขาย20ไร่ และ20ไร่ที่เขาตัดขายเนี่ยเขาตัดขายจากติดถนน ก็หมายความว่าท่านขับมาตามถนน ลาดยางเนี่ยนะฮะเขาติดกับพื้นที่เลยเพราะฉะนั้นวันนี้ก็ ไม่ได้เป็นในหน้าขายที่แต่กำลังจะบอกว่าที่ดีๆ มันหายากแล้ว โดยเฉพาะ ที่ติดกับรั้วมหาวิทยาลัยเกษตรศาสตร์กำแพงแสนเลยเนี่ย ผมว่าไม่ต้องหา เพราะอะไรครับ ไปดูหน้ามหาวิทยาลัยเลยครับ นะฮะโอ้โหเวลานี้เป็นเมืองเลย อันนี้ก็ขอโม้ซะหน่อย สมัยที่ผมเป็นผู้ช่วยอธิการบดี สมัยนั้นไม่มีเลยครับตึกรามบ้านช่องรอบเกษตรไม่มี นะฮะ ทีนี้ผมก็ดูแล้วว่าเกษตรมีปัญหาหอพักไม่พอ นิสิตปริญญาตรีมาเรียนไม่มีหอพัก นิสิตปริญญาโทก็ขออยู่หอพักด้วย ผมบอกไม่ได้ปริญญาโทต้องออกไปอยู่ข้างนอก นะแล้วก็ต้องให้นิสิตปริญญาตรีเนี่ยอยู่ก่อนเพราะว่าถือว่าท่านได้รับการ มีโอกาสทางการศึกษามาระดับหนึ่งแล้ว ตอนนั้นท่านรองอธิการบดีท่านหนึ่งก็บอกเอาแล้วจะให้เด็กไปอยู่ที่ไหนไม่มีหอพัก ผมบอกก็คิดง่ายๆที่ เด็กที่เรียนที่บางเขนน่ะ บ้านมันอยู่บางแคน่ะ กว่าจะนั่งรถเมล์จากบางแคไปที่บางเขนน่ะ ใช้เวลาเป็นชั่วโมง ทำไมเขาเรียนไปกลับได้อ่ะ อันนี้นครปฐมใกล้ๆนั่งรถไม่ถึงครึ่งชั่วโมง ก็ตอนแรกๆก็ต้องไปอยู่นครปฐมก่อนแต่เดี๋ยวนี้รอบเกษตรเขาก็สร้างหอพักสร้างอพาร์ตเมนต์หรือแม้กระทั่งมีคอนโดมิเนียมสูงต้องเป็น10ชั้นนะฮะ ที่หน้ามหาลัยเกษตรศาสตร์ แต่ที่ผมว่านี้อยู่ข้างมหาวิทยาลัย นะครับซึ่ง แหมผมก็ฝันว่าถ้ามีห้างมาอยู่ มหาลัยเกษตรศาสตร์นิสิตก็ไม่ต้องเดินทาง ซื้อข้าวซื้อของไกลนะฮะนี่ถ้าห้างใหญ่ๆได้ยินอยู่ก็รีบมาซื้อเลยที่แปลงนี้ผมรับรองคุณภาพที่สวยมาก นะฮะหรือใครที่จะมาสร้างคอนโดอพาร์ตเมนต์หรือจะเป็น บ้านที่อยู่อาศัยทำหมู่บ้านจัดสรร20 ไร่นี่มันเป็นพื้นที่ที่กำลังเหมาะมากๆนะครับอ้าวย้ำให้อีกครั้งหนึ่งวันนี้เป็นบริการจากรายการของเรานะฮะ 081-859-2872 ท่านติดต่อไปเลยนะครับหรือถ้าติดต่อไม่ได้ก็ติดต่อมาทางทิศบ้วนบางประมานี้ก็ได้นะครับ ท่านผู้ฟังครับ ถ้าท่านสงสัยเพิ่มเติมนะครับ ส่งถึง จดหมายนะ ทิศบ้วนบางประมา ตู้ปน12กำแพงแสนนครปฐม73140ถ้าส่งไลน์ก็ ID ไลน์นะครับ @BUAN 2494ท่านจะสั่งซื้อ ฟิโปเนกกำจัดปลวกทั้งในไร่นาและในบ้าน นะครับก็สั่งมาได้ทาง ID Line สั่งซื้อ โอโลซอยอัลตร้า ที่จะไปราดรถเพื่อที่จะให้น้ำซึมลงดินได้ดีก็สั่งมาได้ หรือจะเป็นพรีแอมสาร กำจัด แมลงหวี่ขาว แล้วก็เพลี้ยแป้งนะแมลงปากดูดต่างๆนะครับเป็นสาร อินทรีย์ใช้ได้ทั้งระบบเกษตรอินทรีย์แล้วก็เกษตร GAP นะครับ วันนี้ขอบพระคุณทุกท่านที่ให้เกียรติติดตามรับฟังรายการครับ
เฟสตริลอน ธาตุอาหารเสริมเข้มข้นสูตรคีเลตจำเป็นมากสำหรับต้นพืช เฟสตริลอน ธาตุอาหารเสริมเข้มข้นอัตราการใช้น้อยฉีดพ่นให้กินทางใบ พืชผัก ไม้ผลต้นข้าวดูดซึมกินไวได้ผลผลิตสูงคุณภาพสวย เฟสตริลอนธาตุอาหารเสริมสูตรคีเลต
จากบริษัทสหายเกษตรจำกัด
ปุ๋ยตราพิรามิด ปุ๋ยตราพิรามิดธาตุอาหารพืชคุณภาพ นาข้าวพืชไร่ไม้ผลไม้ดอกไม้ประดับ เติบโตงอกงามสมใจเมื่อใช้ปุ๋ยตราพิรามิด ปุ๋ยตราพิรามิดเพิ่มพูนผลผลิตพิชิตความหิวโหยของพืช เกษตรกรไทยทั่วทุกทิศใช้ปุ๋ยตราพิรามิดธาตุอาหารพืชคุณภาพของสหายเกษตร